ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ สายล่าทั้งหลายนะครับ ที่เขามารับชมคลิปนี้นะครับ มื้อนี้กาสิพานานๆลุยหมายน้ำตื้นครับ ลุยมื้อนี้ 2-3 มื้อแล้วครับน้ำตื้น บ่มีแต้มครับ มื้อใดก็ฝนไหลครับแต่บ่ตกครับฟ้าฮ้องคำบึมบึมแต่บ่ยอมตกนี่ครับมืดมาช่วงประมาณ 3-4 โมงแลงก็จะมืดมาแล้วครับ มื้อนี้มาช่วงบ่ายครับมาฮอดนี่ เลาะไปเบิ่งทางล่างมาครับปลาบ่ขึ้นก็เลยมาแวะเบิ่งน้ำตื้นก็น่าวะ เทียมีโตให้เห็นครับ เพราะว่า น้ำตื้นมันก็ แล่นดีกว่าน้ำลึกนะครับเพราะว่าแนมเห็นอยู่ ไม้นี่เป็นหางเกือบสุดแล้วครับ กับปลากับพ่อมีอยู่ครับพ่อใดอยู่ แต่ตีใส่บ่ใหญ่ครับ ใส่น้อยครับชะโดกับรุ่นเกือบโลรุ่นเครื่องโลไปนี่ครับ บ่เคยเห็นรุ่นใหญ่ครับ แต่ว่าถ้ามีปลานิ่นเหลืออยู่กับสิมีตัวใหญ่อยู่ครับเพราะว่าผมเคยได้ไป3ตัวในคลิปก่อนนะครับ3ตัวก็ได้อยู่ไม้นี่แหละครับไม้ข้างล่างลงไปนิดหน่อยเดียวครับ นี่ผมยับขึ้นมาเทิงจังหน่อย เอามาเทิงครับจะเป็น ร่องน้อยๆขึ้นไปเทิงครับจนว่าอีกไกลเติบอยู่ครับ แต่มันจะมีปลาอยู่ช่วงนี้ลงมาครับช่วงน้ำดินลงมานี่ครับ ปลาสิเล่นอยู่ช่วงนี้ เอาครับไปดุนกันต่อครับว่าสิมีแต้มบ่มื้อนี้คลิปนี้สิได้แห้วหรือสิได้ปลาไม่บานครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ปลายังวะดำๆวะ เหลี่ยมตาครับยังบ่เห็น เอาโดนครับโดนพี่น้อง สายแลนย่วยเลยครับทีนี้ ปลายังมูครับเด่นเต็มดำใส่เลย แต่ว่าถืออยู่ครับ ถืออยู่ถืออยู่อู้ ตอนแรกนึกว่าจะโบแมนป่า เดี๋ยว นั่งปีทั้งกกใหม่เห็นยากดีวะ ตั้งใหม่ก่อนครับตั้งใหม่ก่อน ตอนแรกนึกว่ามันเป็นปลา เลียนเข้าป่าไปแล้ว เลียนเข้าป่าไปแล้ว อย่าบอกเด้อว่าพี่คือมือวานนี่ มือก้อนนี่ โอ้เขาป่าไปไกลอยู่ครับ มันรุดหรือเปล่าเนาะบาดที่นี่ ตายตายตาย มันรุดตัดติบ่ สิถาเบิ่งตู้ป้านี่จะได้เบิ่งบ่นี่มึง ดินอยู่ครับดินอยู่ โอ้สวยงามมากครับปลาคอน้อยครับ แต่ว่าผมจะมาได้ไหมเนี่ยโอ้ดึงเลยครับอย่างนี้ดึงเลย โอ้โห ติดกลางลำ โอ้ นึกว่าปลาอย่างน้ำดำ บัดได้แท้มันก็เป็นปลาคอครับ ใช่กำลังพอปน ตัวแรกขึ้นใหญ่กว่านี้ว่าผมบ่ทันขึ้นปืนยิงบ่ทัน ว่าขึ้นมานั่งแป๊บเดียวว่า เบิ่งปลาก่อนว่า ปลาขึ้นมาเห็นแต่หัวยิงบ่ทันตัวใหญ่กว่านี้อยู่ แต่ว่าตัวนี้มันก็ลอยออกมาอีก ดำๆนึกว่าแต่บ่แม่นปลาแล้ว แสงบ่ให้ครับแสงมันฟ้ามันขึ้น มันขึ้น ตอนแรกๆก็แดดดีๆครับ โอ้ พอได้อยู่เด้อครับประมาณครึ่งโลอยู่เด้อครับตัวนี้ บ่น้อยปานใดนะครับ <laughs> พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ เอาครับ ลุ้นกันต่อไปครับท่านคำที่เราครับอีกประมาณ2 ชั่วโมงอยู่ครับ ลุยต่อครับ ไปลุ้นกันต่อเลยครับบัดที่นี้ ผลงานมื้อนี้นะครับ แต้มเดียวครับประมาณครึ่งโลครับผม นั่งอยู่3-4 ชั่วโมงก็ได้ลั่นเที่ยเดียวครับ ปลาไม่ค่อยขึ้นครับแดดมันร้อนครับ มันยิ่งช่วงบ่ายๆครับ ฝากไว้ได้เลยครับผลงาน ไปคลิปหน้าสิหา2-3แต้มมาฝากครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีแต้มเดียวครับ หลอดแหวอยู่ครับมื้อนี้บ่ได้แบกแหวกลับบ้านนะครับ ได้แบก อาหารกลับบ้านอยู่ครับมื้อนี้ ไม่อย่างไรแล้วครับก็ฝากไว้ส่ำนี้นะเนาะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ